สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการวิเคราะห์ฟุตบอล by พีทบอลสเตชันสำหรับคู่ที่จะหยิบมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้จะเป็นคู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเซาแธมป์ตัน ความพร้อมก่อนเกมฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าลงเล่นนัดล่าสุดเสมอกับแมนซิตี้มาในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ทีมได้พักมาเต็มๆสองสัปดาห์ วันนี้ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติม แต่วันนี้จะไม่สามารถใช้งานแยนเบนาเล็กที่ยืมตัวมาจากฝั่งเซาแธมป์ตัน และจะไม่สามารถใช้งานเดียโก้คาร์ลอสกับแมตตี้แคสที่มีอาการบาดเจ็บกันอยู่แล้ว วันนี้คาดว่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม เอมิลิโน มาติเนส แอดลี่ยัง เอ็ดลี่คอนซา ไทรอนมิง ลูกาดีน ดักลาสหลุย บูกาโย กามาร่า จอห์นแม็กกิน เลออนไบยี่ โอลี่วัตกิน และจาคอบแรมซี่พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนทีมผู้มาเยือนเซาแธมป์ตัน ลงเล่นนัดล่าสุดพ่ายให้กับวูฟแฮมตันมาในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ความพร้อมก่อนเกมวันนี้จะยังไม่สามารถใช้งานวาเลนติโน ลิฟฟาเมนโต และโรมิโอ ลาเวียที่มีอาการบาดเจ็บกันอยู่แล้ว วันนี้คาดว่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง กาวิน บาซนู ไควอลเกอร์ ปีเตอร์ เบลล่า คอสซาฟ โมฮัมเหม็ด ซาลิซู โรแมงแปโด เจมส์ วอร์ดเพาไอรี่ แม็กเลนไน โมฮัมเหม็ด เอลยูนุซี่ โจเซฟ อาริโบ มุสซา เชเนโป และเชียร์ดัม พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สำหรับความเห็นของนัดนี้นะครับ เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าเปิดฤดูกาลมาด้วยผลงานที่ย่ำแย่ ลงเล่นมาแล้ว หก นัด แพ้ไปแล้วถึง สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด และชนะ หนึ่ง นัด จนทำให้เก้าอี้ของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดร้อนพอสมควร ส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันผลงานก็แย่ไม่ต่างกันมาก ลงเล่นมา หก นัด แพ้ไป สาม นัด เสมอ สอง ชนะ หนึ่ง มองแล้ววันนี้แอสตันวิลล่ามีโอกาสปรับจูนทีมมา สอง สัปดาห์เต็มๆ แล้ววันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้าน คงต้องเน้นนัดนี้เป็นพิเศษอย่างแน่นอน แถม Head to Head สาม ครั้งหลังสุดที่พบกันเป็นแอสตันวิลล่าชนะไปถึง สอง ครั้ง วันนี้ขอเลือกเชียร์กับฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้อีกครั้งแน่นอนครับ อ่านบทวิเคราะห์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลได้ที่ช่องทาง ballstation dot info หรือรับทัศนะพูดคุยกันที่ อ่านบทวิเคราะห์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลได้ที่ช่องทาง ballstation dot info หรือรับทัศนะกันแบบเรียลไทม์ได้ที่ แอท บี เอส ที สอง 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 ขอบคุณครับ